การให้ความเห็นในเชิงวิชาการในเชิงกฎหมายเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำได้ แต่เผอิญว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย มีการใช้ถ้อยคำ ที่ดูเหมือนจะเป็นการเสียดสี เป็นการเยาะเย้ยเป็นการที่แสดงถึงอคตินะครับ ของตัวท่าน ที่มีต่อพรรคการเมืองพรรคดังกล่าว ซึ่งอันนี้เนี่ย ผมก็ใช้คำว่าไม่เหมาะสม นะครับเพราะว่าท่านเองเนี่ยท่านมีฐานะเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็เป็นผู้ที่วินิจฉัยคดีดังกล่าว แม้ท่านจะมาพูดภายหลังก็ตามเนี่ย มันก็ทำให้คนอดคิดไปไม่ได้นะครับว่าการตัดสินก่อนหน้านั้นเนี่ย ท่านจะตัดสินโดยอคติหรือเปล่านะครับเพราะว่าตุลาการเนี่ยต้องรักษาความเป็นกลางความเป็นธรรมแล้วก็ไม่มีอคติ นะต่อคนที่เป็นผู้ต้องหาหรือผู้ที่ถูกกล่าวหา
ครับทีนี้โอเคในแง่ของความเหมาะสมไม่เหมาะสมก็ว่ากันไป แต่ทีนี้ในแง่ของกรอบจริยธรรมล่ะครับ
คือคนที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาก็จะมีกรอบจริยธรรมนะที่ต้องยึดถือยึดปฏิบัติ เช่นเดียวกับองค์กรอิสระต่างๆเช่นเดียวกับสส สวและก็รัฐมนตรีนะครับ กรอบจริยธรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นการยกร่างขึ้นมาเอง โดยตัวแทนของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระต่างๆนะอันนี้เป็นไปตามกฎหมาย นะรัฐธรรมนูญบอกไว้นะครับว่าปี
ครับ
60 เนี่ยบอกไว้ว่า หลังจากรัฐธรรมนูญประกาศใช้แล้วเนี่ย ให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระไปประชุมร่วมกัน เพื่อกำหนดกรอบมาตรฐานจริยธรรมขึ้นมาเพื่อใช้บังคับ แล้วก็จะมีผลใช้บังคับต่อสส สว และก็รัฐมนตรีด้วย ในเมื่อ กรอบของจริยธรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นกรอบที่ใช้กับทาง ทุกฝ่ายรวมถึงศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ดังนั้นการที่จะไปกระทำอะไร ที่ผิดไปจากกรอบจริยธรรมเองนะครับที่ตัวเองต้องดูแลด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เป็นประเด็นการตัดสินคนอื่นด้วยเนี่ย ก็สมควรที่จะต้องระมัดระวังให้มากครับ
แล้วในเรื่องของตัวกรอบนะครับ มันมีระบุตามมาตราอะไรยังไงไหมฮะ อยากให้อาจารย์เสริมตรงนี้สักนิดหนึ่ง
ครับ คือกรอบจริยธรรมดังกล่าวเนี่ย เขาจะมีแบ่งออกเป็น3หมวด นะครับหมวดที่1เนี่ยเรียกว่าจริยธรรมอันเป็นอุดมการณ์ อันเนี้ยเป็นสิ่งซึ่งขัดไม่ได้เลย ถ้าขัดถือว่าผิดจริยธรรมร้ายแรง ยกตัวอย่างเช่นจะต้องเลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี้เป็นต้นนะครับ กรณีแบบนี้เนี่ยถือว่าผิดไม่ได้ร้ายแรง กลุ่มที่2เนี่ยบทที่2เนี่ยเรียกว่าจริยธรรมอันเป็นค่านิยมหลัก อันนี้ก็จะเป็นแนววิธีการในการปฏิบัติตนนะครับว่าถ้าคุณทำงาน คุณจะต้องมีค่านิยมในการทำงานต่างๆอย่างไร นะครับต้องยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องต่างๆยังไงบ้างนะครับอันนี้เรียกว่าค่านิยมหลัก อันที่3เรียกว่า จริยธรรมทั่วไป นะครับ2และ3เนี่ยไม่ถือว่าผิดจริยธรรมร้ายแรง แต่สามารถตีเป็นร้ายแรงได้ขึ้นอยู่กับขนาดของการกระทำความผิด และก็ผลกระทบต่างๆที่ตามมา เพราะนั้น เบื้องต้นเนี่ยถ้าเท่าที่ผมดูนะครับ
ครับ
เรื่องการพูดดังกล่าวเนี่ย ไม่ถึงขั้นของการผิดจริยธรรมร้ายแรงนะเพราะไม่ใช่เรื่องของอุดมการณ์เป็นเพียงแค่ท่าทีที่แสดงออกมาอย่างไม่เหมาะสม นะครับนำไปสู่ความเสื่อมเสีย ต่อองค์กรนะต่อตัวบุคคลต่อตำแหน่งนะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งก็ถือว่าเป็นการกระทำผิดในส่วนของ จริยธรรมในเรื่องเกี่ยวกับค่านิยมหลักนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ก็สามารถที่จะร้องคนที่ได้รับความเสียหายดังกล่าวหรือรู้สึกว่าตุลาการดังกล่าวกระทำความผิดเนี่ยก็สามารถไปร้องต่อคณะกรรมการปปช.ได้ครับ
หมายความว่าถ้าผู้เสียหายหลักเนี่ยก็คือก้าวไกล ก้าวไกลสามารถไปร้องได้ต่อปปช
คือจริงๆทุกคนร้องได้หมด
อืม
ประชาชนทุกคนที่เห็นการกระทำความผิดดังกล่าวเนี่ย ถ้าเห็นว่าไม่ถูกต้องนะฮะก็สามารถไปร้องต่อปปช.ได้
ครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าการที่จะเรียกร้องให้ประชาชนทั่วไปร้องต่อปปช.เนี่ยทั้งที่เขาไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกพาดพิงถึงกล่าวถึงเนี่ย ก็จะดูผิดปกติไปนะครับ ก็อยากจะบอกว่าฝ่ายที่เป็นฝ่ายที่รับผลกระทบโดยตรงเนี่ย พรรคประชาชนนะครับหรือกรรมการบริหารพรรค หรือสมาชิกพรรคเนี่ย ท่านรับผลกระทบจากการถูกดูหมิ่นเหยียดหยามนะฮะไม่เคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะครับ เป็นการพูดจาโดยมีอคติซึ่งขัดกับจริยธรรมของทาง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ท่านควรจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายที่ไปร้องนะครับคือเจ้าตัวเดือดร้อนเองต้องร้องเองอะนะครับจะให้ประชาชนทั่วไปไปร้องคงจะไม่ถูกครับ
อืม อืมทีนี้โอเคครับถ้าไปร้องต่อปปชแล้วปปชอาจจะฟันธงว่ามีมูล ปลายทาง มันคือยังไงครับบทลงโทษ
คือถ้าปปช.มีการไต่สวนแล้วนะครับ เห็นว่ามีการกระทำความผิดจริง ถ้าไม่ร้ายแรงก็ส่งผลของการสอบสวนดังกล่าวเนี่ยกลับไปยังองค์กรที่เกี่ยวข้อง คือศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลไปดำเนินการตามความเหมาะสม ถ้าไม่ร้ายแรงนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่ว่า ศาลเองอาจจะมีการขอให้มีการกล่าวขออภัยต่อที่สาธารณะ อาจจะมีการว่ากล่าวตักเตือนหรือยังไงก็ว่าไปอันนั้นคือไม่ร้ายแรงนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นร้ายแรงเมื่อไหร่ ถ้าเป็นร้ายแรงเมื่อไหร่ ปปช.ก็จะส่งเรื่องไปยังศาลฎีกาครับ ถ้าศาลฎีกาประทับรับฟ้องต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ถ้าศาลฎีกาบอกว่าผิดก็ต้องพ้นจากตำแหน่งแล้วก็มีการตัดสิทธิทางการเมือง
อืม ซึ่งกรณีนี้ก็ อาจารย์มองว่าไม่เข้าไม่ถึงขนาดร้ายแรงอ่ะพูดอย่างนี้
คือถ้าประเมินอย่างตรงไปตรงมานะครับ เกี่ยวกับพฤติกรรมการกระทำความผิดดังกล่าวเนี่ย ก็น่าจะเข้าข่ายเพียงแค่เรื่องของการที่ว่ากระทำการให้เกิดความเสื่อมเสีย ต่อองค์กรหรือตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะว่าพอออกมาปั๊บเนี่ยคนก็ด่ากันนะคนก็เรียกว่าทัวร์ลงอ่ะเพราะนั้นก็คือเกิดความเสื่อมเสียแล้วนะครับทำให้
อือฮึ
ตัวศาลรัฐธรรมนูญเกิดความเสื่อมเสียแล้วก็ตัวตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นเกิดความเสื่อมเสียก็ถือว่าเป็นการทำผิดจริยธรรมในเรื่องเกี่ยวกับค่านิยมหลักครับ
แล้วมัน
ไม่ใช่เรื่องร้ายแรง
แล้ว ตัวตุลาการเองเขาจะ ชี้แจงได้ไหมว่ามันเป็นการพูดขำๆใน วงเฉยๆมันอาจจะมีคำถามก่อนหน้านั้นที่มันชงมาจนบีบจนมันต้องตอบในประเด็นเนี้ย
คือเราก็ไม่เห็นบรรยากาศทั้งหมดนะ แต่ว่าก็ต้องรู้นะครับว่าเมื่อใดก็ตามที่เราพูดต่อสาธารณะนั้นเนี่ยก็ต้องพึงระมัดระวังคำพูดนะครับว่าอย่าให้เกิดความรู้สึกในทางที่ไม่ดีกลับมาถึงหน่วยงานของตัวเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องซึ่งเป็นบทเรียนนะว่าจำเป็นจะต้องดูแลตัวเองในเรื่องพวกนี้ด้วย ก็เข้าใจเห็นใจท่าน บางทีท่านเองอาจจะเรียกว่าโดนด่าเยอะนะครับคือเวลาตัดสินเสร็จเนี่ยก็มีทัวร์ลงเต็มไปหมด อาจจะลงที่ตัวท่านอาจจะลงที่ครอบครัวนะฮะของท่านเพราะฉะนั้นพอถึงจังหวะเวลาที่ท่านอยากจะระบายออกมา แล้วบรรยากาศให้ นะฮะบรรยากาศภายในก็รู้สึกเป็นไปในแนวทางเดียวกันก็เลยอาจจะพูดออกมาทำให้ส่วนหนึ่งก็คือระบายออกส่วนที่สองก็คือสร้างบรรยากาศให้เกิดความ เพลิดเพลินพึงพอใจของคนที่ร่วมฟังการอภิปรายอยู่ด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ไม่ว่าท่านจะโดน ต่อว่านะฮะทำให้กล่าวร้ายต่างๆยังไงก็แล้วแต่นะฮะ การที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องอดทนอดกลั้น นะครับไม่ใช่ประเภทว่าออกมาตอบโต้นะครับเราไม่เห็นตุลาการในอดีตที่ออกมาตอบโต้แบบนี้หรือว่าออกมาให้ข้อมูล รวมกับสิ่งที่เป็นความรู้สึกนึกคิดเป็นอคติแบบนี้
หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนทีมข่าว Easy News EasyYukhon สามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนสุดยอดของเราได้เลยนะครับ ที่เห็นรู้จักไหมฮะคุณผู้ชมครับ นี่คือหม่ำเนื้อวัวนะครับ น้ำหนัก 360 กรัมบวกๆราคา 199 บาทเท่านั้นนะครับ ของแท้แน่นอนส่งตรงมาจากทางภาคอีสานนะครับ เป็นหม่ำนะฮะคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปตากเพิ่มเติมจะเอาไปจี่เอาไปทอดเอาไปเวฟเอาไปนึ่งโหมันทำได้หมดเลยนะครับ เป็นหม่ำนะสูตรอีสานอร่อยแท้แน่นอนนะครับ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับ ดูสภาพของเนื้อหม่ำนะครับ360 กรัมบวกๆนะครับ199 บาทสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามา หรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมรับประกันของดีมีคุณภาพสนับสนุนสื่อแบบเรา แล้วก็ยืนเคียงข้างชาวบ้านทำมาหากินกับชาวบ้าน ช่วยอุดหนุนสินค้า จะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมคุณผู้ชมครับ นี่คือหม่ำนะฮะกินเป็นไหมฮะ หม่ำดูนะครับ น้ำหนักเนี่ยหนักมากอร่อยมากนะครับใครกินเป็นเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะหม่ำทีนี้มาต่อกันที่ไส้อั่ว อันนี้ขายมา 3-4 ปีแล้วนะครับ ทีเด็ดของแท้แน่นอนนะครับมี 2 แบบนะครับเผ็ดกับไม่เผ็ดราคา 220 บาทน้ำหนักถึงครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับมีสูตรเผ็ดกับสูตรไม่เผ็ดสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับที่กินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับไส้อั่วในอย่างดีนะครับ ดูนะฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับสุกแล้วนะครับพอคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปจีจะเอาไปทอดก็ได้นะจะเอาไปเวฟก็ได้นะครับเอาไปอุ่นซ้ำอ่ะนะแล้วกินได้เลยเราเลือกไส้อั่วที่ไส้ขนาดกำลังพอดีนะฮะนะไม่ใหญ่เกินไปนะอันนี้มันเป็นรสนิยมการทานนะบอกว่าไส้มันต้องไม่ใหญ่มันตั้งแบบว่าพอดีคำนะเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสูตรนี้นะครับอยู่มาผมว่าหลายสิบปีแล้วแหละนะหลายสิบปีทำมาจากรุ่นของคุณแม่เลยนะครับนะคุณแม่ของเพื่อนนะเนี่ยครับชุดละ220 บาทมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบเผ็ดๆหน่อยก็เลือกเผ็ดถ้าไม่กินเผ็ดเลยนะครับนะก็บอกว่าไม่เอาเผ็ดนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน่าทานมากคือที่เห็นเนี่ยเป็นสีแบบนี้คือมันใส่ช่องฟรีซมานะใส่ช่องฟรีซมานะครับมาต่อกันที่โอ้โหอันนี้สุดยอดละนะเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือออกมาจากตู้เย็นนะครับช่องฟรีซแหนมยุคนครับ ชุดละ150 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามา1ชุดเนี่ยจะมีถึง10ชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนะเป็นแหนมถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยบ้านผมก็เรียกว่าจีนส้มเป็นจีนส้มเป็นแหนมที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนายกระดับไปเรื่อยๆเข้าใจว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราจะมีแหนมทรงคุณภาพเหมือนกับที่คุณผู้ชมเห็นตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตลาดสดทั่วไปเรากำลังพัฒนานะครับเพราะมันประสบความสำเร็จนะไปไหนมาไหนคนก็ทักผมยุคนมีแหนมหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแหนมยุคนเป็นแหนมหมูนะครับมีเนื้อหมูอย่างดีนะครับหนังหมูอย่างดีแล้วก็พริกขี้หนูสวนจากภาคเหนือเลยครับพริกขี้หนู2เม็ดใส่เข้าไปในแต่ละชิ้นนะครับรับประกันนะครับว่าอร่อยหมดจดงดงามคุณภาพเยี่ยมนะขายต่อเนื่องมา 3-4 ปีนะครับตอนนี้กำลังจะยกระดับสินค้าให้มันมีมาตรฐานนะเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมได้ทั่วทั้งประเทศสามารถหาซื้อได้ตามตลาดร้านค้าต่างๆนะครับแหนมยุคนนะครับอร่อยแท้แน่นอนหลายคนเนี่ยเป็น FC สั่งเข้ามาเนี่ยบอกว่าสั่งซื้อต่อเนื่องเพราะติดใจรสชาติกินมาหลายปีแล้วนะครับกดสั่งซื้อได้ลิงก์ไลน์ครับ150 บาทและที่สำคัญของเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมได้สนับสนุนชุมชนได้สนับสนุนชาวบ้านได้สนับสนุนสื่อแบบผมเนี่ยนะผมก็ขายของบางครั้งก็หลายๆชิ้นก็แค่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแต่มันจะได้มีทีมข่าว จะได้มีนักข่าวออกไปทำข่าวไงนะเพราะต้องจ้างเขาจ่ายเงินเดือนต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันโอ้โหเยอะแยะตะแปะไก่ภาษีอะไรต่างๆนานานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหารายได้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาคง บ้านเขารวยผมว่านะไม่เคยทำมาหากินอะไรนะครับก็จะมาต่อว่าต่อขานนะครับนี่ผมทำมาหากินสุดจริตสุดแล้วนะครับสีเทาไม่มีนะครับไม่มียุ่งเกี่ยวทั้งนั้นนะครับทำมาหากินแบบนี้แหละอาจจะได้เงินยากหน่อยแต่มันก็ภูมิใจบาท2บาทเพราะนั้นเนี่ย คือเป็นองค์กรข่าวไง Easy Yukhon Easy News เนี่ยมีทีมงานโอ้เป็น10กว่าคนนะครับนะนี่ขนาดฟันฝ่านะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่งั้นเราก็ไม่มีหรอกครับนักข่าวไม่มีทีมข่าวไม่มีทีมตัดต่อไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เป็นนักข่าวไปอ่านข่าวธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่เมื่อเราเลือกแล้วไง ว่าเราจะมีอุดมการณ์เป็นของตนเองเราก็ต้องหาเงินเข้าองค์กรนะหาเงินเข้าองค์กรนี่ฮะเงินนักการเมืองอะไรผมก็ไม่รับนะครับนะผมก็ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองอย่าลืมนะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาดูอันนี้หม่ำโอ้โหสวยงามมากหม่ำจากอีสานเลยนะฮะจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำหนัก360กรัมบวกๆนะครับเลือกอันอย่างดีมาเลยนะ360กรัมบวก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 ไปเลยผมบอกทีมงานไว้นะครับ199 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามานะครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ